วัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุผู้สุคนค่ะ ใกล้จะ check sound แล้วค่ะ พี่น้องตอนนี้ เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบว่าแม่หน่อยมาทางนี้ เห็นแวบแวบเห็นแวบแวบเห็นแวบแวบสวัสดีจ้าแม่หน่อย
อ้าวสวัสดีจ้า
คิดฮอดคิดฮอดบ่ได้พ้อโดน <laughs> เอ็งได้ทั่วกทมรอบนี้
ฮะ
ม่วนบ่ม่วนบ่รอบนี้สวัสดีจ้าแม่ฮักจ้า
ม่วนม่วนแล้วก็เมื่อย ม่วนม่วนอยู่
หน้าตาสดใสมื้อนี้พักผ่อนเต็มที่เนาะ
บ่จ้ะบ่ทันนอนอยู่
อ้าวเหรอ มาฮอดจักโมง
นอนมานำรถเนาะมาฮอดหกโมงเช้า
เหรอ แต่ว่าก็บ่ได้พัก ลูกสาวพาซ้อมเพลง
แม่น
<laughs> หาแนวกินเนาะขออนุญาต
นอนเฝ้ากินข้าวไป
กินเบิ่งสี่โมงแลงนี่ล่ะจ้ะ
มานำไผนี่
จ้ะมานำมือกลองคือเก่าหั้นแหละ
พรุ่งนี้ไปศรีสะเกษไหม
ไปจ้า ไปไปไปแน่นอนจ้ะคิดฮอดลูกสาว ไปแน่นอนเฮ็ดมาลัยไปให้นำแต่ว่าก็สิมาลัยน้อยๆ
บ่เป็นหยังจ้ะห้าบาทก็เอาจ้ะ
<laughs> เว้าคือเนาะ
<laughs>
แต่ว่าสิเฮ็ดมาลัยน้อยๆไปให้ลูกสาวนำอ่า
ห้าบาทก็เอาจ้ะห้าบาทก็เอา
อ่าอ่ามาฮอดก็ได้ก็ได้ตุ๊กตา
ไปยิงปืนมา
เอ้าฝีมือใครฝีมือแม่ฮักบ่หรือฝีมือแม่หน่อย
ห้าสิบหกตัว ห้าสิบหก ปืนประจำหมู่บ้าน
ฝีมือแม่หน่อยบ่ <laughs> ประจำหมู่บ้านอ่าเบิ่งแม่หน่อยมาหาแนวกินพี่น้อง น้ำมะพร้าวปั่นบ่โอ้ยเพิ่นจะ check sound ซ้ำอย่าเพิ่งเช็คเด้อให้ตีกลองอยู่จักซั่นล่ะอย่าเพิ่งฮ้องเดี๋ยวเพลง
เจ้าบาทคะทั้งหมด
งานฟรีค่ะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งฟรีชมฟรีพระอาจารย์เพิ่นใจดีมื้อนี้เพิ่นให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเล่นฟรีนำเด้มื้อนี้เพิ่นว่าให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาเล่นฟรีได้แม่หน่อย
บ่โอเคฟรีกับฟรี
<laughs> เล่นฟรีเพิ่นว่า
จ้า
จ่ายเบิดแล้วว่าซั่น
ไป
<laughs> หลวงพ่อเราว่าอ่าไปเบิ่งแม่หน่อยสิพาหาแนวกิน
งานฟรีแมันบ่มัน งานฟรีแมันบ่
ฮะ
งานฟรี
งานฟรีจ้ะใจดีแฮงงานฟรีแต่ว่าเพิ่นก็มีทางเข้าแล้วแต่เพิ่นจะทำบุญ มีเนี่ย มีดอกไม้นี่มีพวงมาลัยแต่แต่ไผจะซอยทำบุญห้าบาทสิบบาทคือว่า ได้ครบเราบอกของกิน แม่ฮักได้อะไรบ้างนั่นลูกชิ้นแตงโม
ผลไม้ลูกชิ้นไส้กรอก
อืมจ้ะ เห็นแม่หน่อยก็แล่นมาเลยแล้วพี่น้องเอ๋ยเห็นแม่หน่อยมาหาแนวกินก็แล่นมาหาเลย <laughs> มาหาด้วยความคิดฮอด <laughs> อุ้ยไปสิบกว่ามื้อเนาะไปกรุงเทพก็สิบกว่ามื้อ
แม่นจ้ะ
มาสิบสิบจักมื้อสิบสามบ่สิบสิบ
สิบเอ็ด
กรุงเทพสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ก็มาโคราชอีก ก็ไปขอนแก่นสิบเอ็ดสิบสองสิบสามวันนี้สิบสี่ครึ่งเดือนพอดีครึ่งเดือนพอดี แต่ว่ามื้ออื่น มื้อแลงแล้วนี่ก็กลับศรีสะเกษเลยเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
จ้ะศรีสะเกษเอ้ยตกลงวันที่สิบห้าเพิ่นมาถ่าย เอ็ม วี อีหลีบ่จ้ะหน้าศาล
ของไผ
อีหล่าเด้ที่ว่าเพลงกับแม่จินตลาน่ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นมามาถ่ายแม่นบ่
แม่น
ประมาณจักโมงแม่หน่อยฮู้แล้วฮู้เวลาแล้วยังยังบ่บ่
บ่เพิ่นบ่ทันได้บอกอยู่
เพิ่นบ่ทันฮู้เวลาอ๋อแต่มาแน่นอน มาถ่าย เอ็ม วี ตรงนั้นอ๋อพี่น้องค่ะ
จ้ะ
ส่วนเวลานี่กาเอาเองโลดเด้อพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> เพิ่นสิจับปิงปองนำบ่คือ แม่ฮัก <laughs> แม่ฮักว่าเพิ่นสิจับปิงปองบ่คือ
ต้องลุ้นค่ะต้องลุ้น
ต้องลุ้นแม่นบ่เออต้องต้องลุ้นต้องลุ้นจ้าลูกว่าไงอุ้ย
ใช่
โอ้ยอันแม่ยังเป็นสาวอยู่บ่ลูก
โอ๊ ย
<laughs> ผู้สาวว่าซั่นพี่น้องอุ้ยคือเจ้าสู้แต่น้อยแต่น้อลูกว่าตอนนี้ <laughs> คักบ่แม่เอ๋ยว่าตานี่ลูกชายมันคือเจ้าสู้แต่น้อยแท้อันดีใจ รุ่นยายเด้นี่ เห็นเห็นรุ่นยายนี่เอิ้นผู้สาวว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ๋ยก็ดีใจแท้เนี่ยชื่อชื่อน้อง ชื่อน้องอะไรครับลูก
ตานะนะแต่ว่า
ครับชื่อหยังครับลูกชื่อน้องอะไรครับ น้องอะไรนะ อันเว้ายังบ่ซัดซ้ำพี่น้องเลย <laughs> เว้ายังบ่ซัดซ้ำเอิ้นผู้สาว <laughs> แม่ฮักรู้สึกดีใจบอกบ่ถูกเลย อายุสี่สิบกว่าถือเอิ้นผู้สาว ฟิลนี่บ่มีดนละเด้ <laughs> เนาะครับผม มานี่สิมาใกล้ๆสิมานี่มานี่มานี่
สแกนหน้าไม่ได้
มานี่สิมาใกล้ๆสิมามานี่มานี่ชื่ออะไรมาพูดมาพูดใส่กล้องให้หน่อยนี่เร็วเร็วเนี่ยมาหยอกได้พี่น้องมาหยอกมานี่เร็วมาชื่ออะไรมาพูดใกล้ๆเร็วเร็วเร็วมาชื่ออะไรครับ สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับก่อนอ่าจะให้กอดจะให้กอดถ้าสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เนี่ยนะ
ชื่ออะไรครับ
เนี่ยเนี่ย
ชื่ออะไรนะ <laughs> ชื่ออะไรครับลูก ชื่ออะไรครับฮะ
อืมวุตา
ผู้สาว
วุ
ผู้สาว
ตาไปเด้งนะบ่ะ
<laughs>
เฮ็ดผู้สาวผู้งามบ่ได้
เห็นเห็น
จ้าผู้สาวโลด
อันผู้สาวว่าสนุเราดีใจเบิดแม่
เฮ็ดผู้ใดผู้งามบ่ได้
เออจะจะปีเหรอคะ
สามขวบกว่าแล้ว
สามขวบอืม
พี่สาวสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้สาวก่อนสวัสดีครับผู้สาวก่อน
อืมสวัสดีครับครับลูกครับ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 อ่ะกอดก็กอดโอ้ย
เอา
มากอดได้พี่น้องนี่มากอด
อันนี้เนี่ยอัน
อะไรนะลูก
ที่
เอ่อไม้กันสั่นลูกไม้โทรศัพท์ถ่ายโทรถ่ายถ่ายถ่ายรูปลูกเนี่ยเห็นไหมหนูไปอยู่ตรงนั้นก็เห็นรูปหนูอ่า หนูไปเบิ่งในคลิปแล้วลูกว่าตาเนี่ย
ผู้สาวผู้สาว
จ้า โอ้ย
แม่ฮาก็ได้เป็นผู้สาว
เจ้าชู้แต่เด็กเลยเรา
มืออื่นผู้จ้าไปตีแตกบ่
โอ้ย มืออื่นผู้สาวสิไปใส่นะ มืออื่นผู้สาวก็สิไปถ่ายคลิปคือเก่านี่ล่ะ เออจ้าจ้าจ้าโอ้ยจะ check sound แล้วจะ check sound แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกหนึ่งนาที <laughs> อยู่กับแม่หน่อยก็แม่ฮักอีกหนึ่งนาที
ลมหนาว
โอ้
พัดมา
ยพี่น้องไอ้ต้องเว้าใส่ดังๆบ่นี่
อีกแล้ว
พอหยุด check sound แล้วจ้ะ
น้องแก้วคงหลงคอยพี
พอหยุด check sound แล้วไป ไปพอหยุด check sound แล้วพี่น้องคะ
่ เคยสัญญาให้ไว้
ไปแล้วนะคะพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อเพิ่นจะ check sound แล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์มาแล้ว <laughs> ลิขสิทธิ์มาแล้วอาจารย์ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะติดตาม ขอบคุณหลายๆนะคะ
หนาวกระหมดหัวใจปวด
โอ้เสียงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเว้าใส่ดังๆเว้าใส่ดังๆ
ยามหนาวมา น้องเจ้า
บ่ทันถึงแปดนาที
คงมองและคำรู้
<laughs> บ่ทันถึงแปดนาที
ลมหนาวจะ
โอ้ย
วน กลับไป
ได้บ่น้อพี่น้องเอ้ยคือสิได้อยู่ดอกเฮาอยู่ไกลเนาะ
ฟ้าเอ้ยโปรดเอ็น
เว้าใส่เนาะ เว้าใส่ดังๆว่าซั่น <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามอยู่ดีมีแห้งหากแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
ฟ้าโปรดเป็น